เนี่ยนะโดนลักพาตัว
คุณพูดเหมือนกับคุณไม่เชื่อว่าคุณยาใจจะถูกลักพาตัวได้
ก็ยาใจเขาไม่ได้รวยขนาดจะถูกจับไปเรียกค่าไถ่ไงพ่อกำลังยุ่งมากเลยอะ นะยาใจเขาหาย
ที่บอกว่าเจอเรื่องพลิกล็อกอะค่ะ ก็เพราะยาใจเนี่ยที่รับบทโดยเนทนิสาชนสิวไทยสงฆ์นะคะ ให้ป๊อปที่รับบทโดยคิมมอนวโรดม พาไปร้านโกยวนค่ะ เพราะว่าจะได้ซื้อสูตรก๋วยเตี๋ยวมาทำแฟรนไชส์ขาย แต่โกยวนกับสมจิตค่ะ กลับทำแฟรนไชส์ขายเองขึ้นมาซะงั้น ยาใจก็เสียใจสิคะ ก็เลยให้ป๊อปพาไปหาชาติชาย ซึ่งรับบทโดยพี่โออนุชิต แต่ว่าโดนสกัดอีกค่ะ ไม่ให้ไปยุ่งเกี่ยวกับชาติชาย ยาใจก็เลยให้ป๊อปพากลับแฟลตค่ะ แต่ไม่มีเงินจ่ายค่ารถให้อีก จนต้องออกไปหางานอย่างอื่นทำแต่ว่าไม่มีที่ไหนรับเลย กระทั่งได้ยินชาวแฟลตพูดเรื่องเขียนนิยายออนไลน์ขึ้นมา ก็ปิ๊งอะสิคะว่า เอ๊ะ หรือฉันจะมาลองเป็นนักเขียนนิยายออนไลน์ดี แล้วจะผันตัวมาทำได้สำเร็จหรือเปล่า อันนี้ก็ต้องลุ้นแล้วก็ติดตามชมได้เลยนะคะ ในละครรู้จักพี่ยาใจไหม หลังจบไทยบันเทิงเนี่ยแหละค่ะ
นวดให้กันแค่นี้เนี่ยนะ